นึกถึงคุณภาพซัมซุงคุณนึกถึงอะไร
ก็มือถือสิครับ
แท็บเล็ตค่ะ
ทีวีครับ
ตู้เย็นสิคะ
และนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่ทั่วโลกไว้วางใจ เราไทยซัมซุงประกันชีวิต พร้อมดูแลชีวิตคนไทย เหนือกว่าด้วยความพร้อม โดยทีมงานคุณภาพมืออาชีพ เปี่ยมด้วยประสบการณ์ โทร 02 762 7777 ไทยซัมซุงประกันชีวิตอีกหนึ่งทางเลือกที่ฉลาดเพื่อชีวิตคุณ
สวัสดีฝ่ายขายทุกท่านครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Smart Channel รู้ครบจบทุกการขายกับผมอธิปัตย์วิเชียรรัตน์วิทยากรจาก Samsung Academy นะครับ มาใน EP นี้นะครับเราจะมาคุยกันในเรื่องของแบบประกันที่มีการปรับเปลี่ยนแบบประกันกันนะครับ แต่ก่อนอื่นครับ ฝ่ายขายทุกท่านอาจจะเคยได้ยินว่ามีบริษัทประกันชีวิตหลายบริษัทเลยนะครับที่ยกเลิกแบบประกันที่ใช้ชื่อว่าแบบ Saving ใช่ไหมครับ นั่นเป็นเพราะสาเหตุสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้นะครับมันตกต่ำลงแล้วก็ถดถอยลงนะครับทำให้ผลตอบแทนต่างๆ นั้นกลับคืนมาน้อยลงครับทำให้แบบประกันต่างๆ ไม่สามารถรองรับกับความต้องการของ ผู้คนได้นะครับ ดังนั้นครับบริษัทต่างๆ จึงได้ยกเลิกแบบประกันที่ชื่อว่า Saving ออกไปหลายแบบประกันครับ แต่ไทยซัมซุงประกันชีวิตครับเราไม่ได้มีการยกเลิกแบบประกันครับ แต่เรามีการปรับเปลี่ยนแบบเพื่อเข้ากับสถานการณ์สภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะครับ ดังนั้นครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามีแบบประกันแบบไหนบ้างที่มีการปรับเปลี่ยนแบบกันนะครับ ใน EP นี้เราจึงใช้ชื่อว่าการปรับปรุงเบี้ยประกันประเภทออมทรัพย์ครับ ดังนั้นครับแบบประกันที่มีการปรับเปลี่ยนกันนะครับ ก็มีแบบนี้แบบแรกครับก็คือแบบ Smart Super Saving 10/6 ครับวงเล็บ 20 ก็คือเป็นเวอร์ชั่นปี 2020 ครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ แบบต่อมาครับก็จะเป็น Smart Money Plus 10/5 นะครับแล้วก็ Smart Money Plus 10/10 ครับแล้วก็มีแบบประกันคือ Smart Easy Saving 15/8 ครับก็เป็นแบบประกันที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูแบบประกันแบบแรกที่มีการปรับเปลี่ยนกันนะครับแบบแรกชื่อว่า Smart Super Saving 10/6 เวอร์ชัน2020 นะครับแบบประกันแบบนี้ครับเรามาดูเงื่อนไขของแบบประกันครับ เงื่อนไขของแบบประกันนั้นนะครับจริงๆแล้วมีการปรับเปลี่ยนแค่ชื่อแบบประกันเท่านั้นนะครับนอกนั้นก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเอาประกันภัยเริ่มต้นก็ 20,000 เหมือนเดิมนะครับอายุที่รับประกันก็ 1 วันถึง 75 ปีเหมือนเดิมครับแบบนี้เหมือนเดิมครับไม่มีการ ตรวจสุขภาพและไม่ต้องแถลงเรื่องสุขภาพนะครับนี่แบบประกันแบบแรกนะครับดังนั้นครับเดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นครับนั่นก็คือสิ่งแรกที่มีการปรับเปลี่ยนคือปรับเปลี่ยนเบี้ยประกันครับเรามาดูแบบประกันแบบเดิมกันก่อนนะครับแบบประกันแบบเดิมครับทุนประกันจะเริ่มต้นตั้งแต่ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับเพราะนั้นเบี้ยประกันจะอยู่ที่ 1,000 บาทต่อทุนประกัน 1,000 บาทง่ายๆครับก็คือเบี้ยกับทุนเท่ากันนั่นเองนี่คือรูปแบบของแบบประกันแบบเดิมครับส่วนแบบประกันแบบใหม่ที่มีการปรับเปลี่ยนนั้นนะครับมีการปรับเปลี่ยนดังนี้ครับเขาจะมีการปรับเปลี่ยนเบี้ยประกันตามจำนวนเงินเอาประกันนั่นเองนะครับ ตั้งแบบแรกเลยนะครับมาดูครับแบบทุนประกันตั้งแต่ 20,000 แต่ไม่เกิน 99,999 บาทนะครับอัตราเบี้ยจะอยู่ที่ 1,000 ต่อเงินเอาประกันภัยที่ 1,000 บาทนั่นเองนะครับก็คือเบี้ยเท่าทุนยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ตั้งแต่ทุนประกันที่ 100,000 บาทขึ้นไปแต่ไม่เกิน 499,999 นะครับอัตราเบี้ยจะปรับลดลงเหลือ 985 ต่อทุนประกันที่ 1,000 บาทนั่นเองนะครับส่วนตั้งแต่ทุนประกันที่ 500,000 บาทขึ้นไปนะครับ เงินเอาประกันภัยอัตราเบี้ยประกันภัยนะครับจะอยู่ที่ 965 ต่อทุนประกันที่ 1,000 บาทครับสังเกตเบื้องต้นเราก็จะเห็นว่าถ้าทุนประกันมีการซื้อเพิ่มขึ้นนะครับอัตราเบี้ยก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้ครับเรามาดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่เราเรียกว่าอัตราผลตอบแทนสุทธิหรือ IRR กันบ้างนะครับแบบประกันแบบนี้ครับก็แบ่งตามทุนประกันเช่นเดียวกันครับเมื่อมีการจ่ายเบี้ยไม่เท่ากันเพราะนั้นครับผลตอบแทนจึงไม่เท่ากันด้วยนะครับเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดังนี้นะครับทุนประกันตั้งแต่ 20,000 แต่ไม่เกิน 99,999 บาทนะครับ IRR จะอยู่ที่ 1.54% เห็นไหมครับ IRR จะลดลงจากเดิมนะครับ ทุนประกันตั้งแต่ 100,000 บาทแต่ไม่เกิน 499,999 บาทนะครับ IRR จะอยู่ที่ 1.75% นะครับตั้งแต่ทุนประกัน 500,000 บาทขึ้นไปนะครับ IRR จะสูงที่สุดเลยนะครับจะอยู่ที่ 2.04% นั่นเองนะครับเพราะนั้นครับเราจะไปดูในเรื่องของโครงสร้างหรือฟีเจอร์แบบประกันกันนะครับ เพราะนั้นครับแบบประกันแบบนี้ครับเราจะดูของเดิมกันก่อนนะครับจนจบในเรื่องของโครงสร้างแบบประกันก่อนเพื่อให้เราทำความทบทวนแบบประกันไปด้วยนะครับแบบประกันแบบเดิมจะชื่อว่า Samsung Super Saving 10/6 นะครับแบบนี้ครับเป็นของเพศชายอายุ 30 ปียกตัวอย่างทุนประกันอยู่ที่ 1 ล้านบาทนั่นเองนะครับดังนั้นครับอันดับแรกเราจะมาดูในเรื่องของความคุ้มครองก่อนนะครับความคุ้มครองเขาจะเริ่มต้นคุ้มครองที่ 100% ของทุนประกันและคุ้มครองสูงสุดอยู่ที่ 600% ของทุนประกันนั่นเองนะครับง่ายๆครับถ้าทุนประกันที่ 1 ล้านบาทเขาจะคุ้มครองเริ่มต้น 1 ล้านสูงสุดที่ 6 ล้านบาทนั่นเองนะครับนี่คือความคุ้มครองของแบบประกันแบบนี้นะครับทีนี้เรามาดูผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับในรูปแบบของเงินคืนและก็เงินครบกำหนดสัญญากันบ้างนะครับ แบบประกันแบบนี้ครับลูกค้าจะได้เงินคืนตั้งแต่สิ้นปีที่ 1 ถึงสิ้นปีที่ 5 นะครับอยู่ที่ 6% ของเงินเอาประกันภัยตีเป็นเงินแล้วเท่ากับปีละ 60,000 บาทนะครับ และแบบประกันแบบนี้นะครับจะได้เงินคืนตั้งแต่สิ้นปีที่ 6 ถึงสิ้นปีที่ 9 นะครับอยู่ที่ 8% ของเงินเอาประกันภัย นั่นก็คือตีเป็นเงินอยู่ที่ 80,000 บาทต่อปีครับเมื่อครบกำหนดสัญญานะครับลูกค้าจะได้รับเงินคืนอยู่ที่ 638% ของเงินเอาประกันภัยนะครับถ้าตีเป็นตัวเลขแล้วเป็นตัวเงินก็คือ 6,380,000 บาทนั่นเองครับแบบประกันแบบนี้ครับผลประโยชน์รวมตลอดสัญญานะครับอยู่ที่ 700% ของเงินเอาประกันภัยนะครับจะตีเป็นตัวเลขหรือเป็นเงินได้ทั้งหมดก็คือ7ล้านบาทนั่นเองครับนี่คือผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ของแบบประกันแบบเดิมของ 10/6 นั่นเองครับทีนี้ครับเราจะไปดูแบบประกันแบบใหม่กันครับว่ามีการปรับเปลี่ยนในรูปแบบไหนกันบ้างครับอันดับแรกเลยจากเดิมนะครับชื่อว่า Samsung Super Saving 10/6 นะครับแบบประกันแบบนี้มีการปรับเปลี่ยนชื่อเป็นชื่อว่า Smart Super Saving 10/6 เวอร์ชัน2020 นะครับตัวอย่างเหมือนเดิมนะครับเพศชายอายุ 30 ปีทุนประกันที่ 1 ล้านบาทเหมือนเดิมครับเรามาดูไอ้ที่เปลี่ยนไปด้วยอีกอันหนึ่งก็คือความคุ้มครองชีวิตครับความคุ้มครองชีวิตจากเดิมจากคุ้มครองที่ 100% สูงสุดที่ 600% ใช่ไหมครับถ้าเป็นแบบประกันแบบใหม่นะครับความคุ้มครองจะเริ่มต้นที่ 110% ของเงินเอาประกันภัยนะครับและสูงสุดอยู่ที่ 610% ของเงินเอาประกันภัยนั่นเองนะครับ และแบบประกันแบบนี้ครับมีการปรับในเรื่องของเบี้ยประกันภัยด้วยนะครับทุนประกัน1ล้านบาทครับเบี้ยประกันจะปรับลดลงมาเหลือ 965,000 บาทนั่นเองนะครับ และต่อมาครับเราจะมาดูในเรื่องของผลตอบแทนหรือผลประโยชน์ที่ลูกค้าจะได้รับนะครับแบบประกันแบบนี้ครับ มีการปรับเปลี่ยนแล้วจากเดิมตั้งแต่สิ้นปีที่1ถึงสิ้นปีที่6นะครับลูกค้าจะได้ 6% ครับแบบใหม่จะมีการปรับเปลี่ยนสิ้นปีที่1ถึงสิ้นปีที่5นะครับลูกค้าจะได้รับเงินคืนอยู่ที่ 4% ของเงินเอาประกันภัยครับตีเป็นเงินก็จะเท่ากับ 40,000 บาทนั่นเองครับตั้งแต่สิ้นปีที่6ถึงสิ้นปีที่9นะครับจากเดิมนะครับลูกค้าได้เงินคืนที่ 8% ของเงินเอาประกันภัยใช่ไหมครับแบบประกันแบบใหม่นี้นะครับเรามีการปรับเปลี่ยนเป็นได้เงินคืนตั้งแต่สิ้นปีที่6ถึงสิ้นปีที่9นะครับเป็น 6% ของเงินเอาประกันนะครับก็ตีเป็นตัวเงินนะครับก็จะเท่ากับที่ปีละ 60,000 บาทนั่นเองนะครับและเมื่อครบ10 ปีนะครับแบบประกันแบบนี้ลูกค้าจะได้รับเงินคืนเป็นเงิน 626% ของเงินเอาประกันภัยนั่นเองครับถ้าตีเป็นตัวเงินก็จะเท่ากับ 6,260,000 บาทนั่นเองครับ ผลตอบแทนรวมนะครับจากเดิมเป็น 700% ใช่ไหมครับแบบประกันแบบนี้ครับผลตอบแทนตลอดสัญญาทั้งเงินคืนและก็เงินครบกำหนดสัญญานะครับจะอยู่ที่ 670% นั่นเองนะครับนี่คือการปรับเปลี่ยนแบบประกันนะครับอันดับแรกเลยที่เราจะเห็นนะครับมีการปรับเปลี่ยนก็คือปรับเปลี่ยนชื่อ เบี้ยประกัน ความคุ้มครองชีวิตและเงินคืนระหว่างสัญญารวมไปถึงเงินครบกำหนดสัญญาด้วยครับครับทีนี้ครับเรามาดูการเปรียบเทียบระหว่างแบบเก่าแล้วก็เจอกับแบบใหม่นะครับตัวอย่างของเพศชายอายุ 30 ปีทุนประกันอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับทีนี้ครับเราจะมาดูแบบประกันแบบเก่ากันก่อนนะครับเบี้ยประกันจะอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับส่วนแบบประกันแบบใหม่ที่มีการปรับนะครับอัตราเบี้ยจะอยู่ที่ 965,000 บาทนะครับเห็นไหมครับในการชำระเบี้ยแต่ละปีนั้นจะมีส่วนต่างอยู่ที่ปีละ 35,000 บาทครับ ชำระเบี้ยรวมเลยนะครับของแบบเก่าจะอยู่ที่ 6 ล้านส่วนแบบใหม่นั้นจะมีการชำระเบี้ยอยู่ที่ 5,790,000 บาทนะครับจะมีส่วนต่างในการชำระเบี้ยตลอดสัญญาอยู่ที่ 2,010,000 บาทนะครับ 210,000 บาทนะครับ ขอโทษทีครับ 210,000 บาทนะครับดังนั้นครับผลตอบแทนรวมจะอยู่ที่ 7 ล้านบาทนะครับส่วนแบบใหม่นั้นนะครับจะผลตอบแทนรวมอยู่ที่6,700,000 บาทนะครับจะมีส่วนต่างอยู่ทั้งหมดเลย 300,000 บาทนะครับจากผลตอบแทนดังนั้นครับแบบเก่าจะมีส่วนต่างอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับส่วนแบบใหม่ครับจะมีส่วนต่างอยู่ที่ 910,000 บาทครับเพราะนั้นครับมีผลต่างจากส่วนต่างนะครับก็เท่ากับ 90,000 บาทนั่นเองนะครับดังนั้นครับเราจะมาดูอันสุดท้ายในเรื่องของอัตราผลตอบแทนสุทธิครับที่เราเรียกว่า IRR กันนะครับ IRR ของแบบเก่าจะอยู่ที่ 2.20% นะครับส่วน IRR ของแบบใหม่นะครับจะอยู่ที่ 2.04% นะครับนี่จะมีผลต่างของ IR อยู่ที่ 0.16% นะครับนี่คือผลต่างและก็การเปรียบเทียบของแบบประกันในแบบเก่ากับแบบใหม่ในรูปแบบของ 10/6 นั่นเองนะครับ ครับต่อไปครับเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบแบบประกันแบบเก่ากับแบบประกันแบบใหม่ในทุนประกันที่ 50,000 กันบ้างนะครับ แบบประกันแบบเก่าครับเบี้ยประกันจะอยู่ที่ 50,000 บาทครับส่วนแบบประกันแบบใหม่นั้นเบี้ยประกันก็จะอยู่ที่ 50,000 บาทเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นครับเบี้ยประกันภัยรวมจะอยู่ที่ 300,000 บาททั้งแบบเก่าและแบบใหม่นะครับ แต่มีส่วนต่างอยู่ครับในเรื่องของผลตอบแทนรวมนะครับผลตอบแทนรวมแบบประกันแบบเก่านั้นจะได้ที่ 350,000 บาทนะครับส่วนแบบประกันแบบใหม่ครับผลตอบแทนรวมจะอยู่ที่ 335,000 บาทนะครับผลตอบแทนรวมจะมีผลต่างกันอยู่ที่ 15,000 บาทนั่นเองนะครับและมีส่วนต่างครับแบบเก่ามีส่วนต่างอยู่ที่ 50,000 บาทส่วนแบบใหม่ครับส่วนต่างอยู่ที่ 35,000 บาทนั่นเองนะครับ ผลตอบแทนรวมครับหรืออัตราผลตอบแทนสุทธิหรือเราเรียกว่า IRR นะครับ IRR จะอยู่ที่ 2.20% ในแบบประกันแบบเก่านะครับส่วนแบบประกันแบบใหม่ IRR จะอยู่ที่ 1.54% ครับ เพราะนั้นเราจะเห็นผลต่างว่า IRR ระหว่างแบบเก่ากับแบบใหม่จะต่างกันที่ 0.66% นั่นเองนะครับนี่คือการเปรียบเทียบแบบประกันทั้งทุนประกันที่ 1 ล้านบาท และก็ทุนประกันที่ 50,000 บาทให้ฝ่ายขายทุกท่านได้มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ เป็นไงครับสำหรับแบบแรกมีการปรับเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวมาดูแบบประกันต่อไปนะครับแบบประกันต่อไปจะเป็นแบบประกันที่ใช้ชื่อว่า Smart Money Plus 10/5 เวอร์ชัน2020 กันนะครับแบบประกันแบบนี้ครับเงื่อนไขและผลประโยชน์ต่างๆนะครับก็มีไม่แตกต่างจากเดิมนะครับ ทั้งในเรื่องของระยะเวลาเอาประกันภัยนะครับทุนประกันขั้นต่ำนะครับแล้วก็มีการแถมสัญญาเพิ่มเติมด้วยซึ่งก็เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับแต่ที่มีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะไปดูในหน้าของโครงสร้างแบบประกันกันนะครับว่ามีการเปลี่ยนหรือมีการปรับอะไรไปบ้างนะครับดังนั้นครับเราจะมาดูโครงสร้างแบบประกันแบบเดิมครับของ Samsung Money Plus 10/5 นะครับ แบบนี้มีการปรับจากเดิมชื่อว่า Samsung Money Plus 10/5 เปลี่ยนชื่อเป็นนะครับแบบ Smart Money Plus 10/5 เวอร์ชัน2020 นะครับเราจะขอยกตัวอย่างของเพศชายอายุ 30 ปี ทุนประกันที่ 1 ล้านบาทนะครับ1ล้านบาทแบบประกันแบบเดิมนะครับจ่ายเบี้ยอยู่ที่ 312,310 บาทครับส่วนแบบใหม่นะครับมีการปรับเบี้ยเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 322,880 บาทครับ และผลตอบแทนทุกอย่างทั้งความคุ้มครองชีวิตและเงินคืนระหว่างสัญญารวมไปถึงเงินครบกำหนดสัญญาด้วยนะครับทุกอย่างได้ผลประโยชน์เหมือนเดิมเหมือนแบบแรกเลยนะครับ ดังนั้นครับเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับผมขออนุญาตเปิดหน้าเปรียบเทียบระหว่างแบบประกันแบบเก่ากับแบบประกันแบบใหม่ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับ ดังนั้นครับขออนุญาตยกตัวอย่างของเพศชายอายุ 30 ปีต่อทุนประกันที่ 1 ล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับ มาดูแบบเก่าก่อนนะครับแบบเก่าเนี่ยเบี้ยประกันจะอยู่ที่ 312,310 บาทนะครับ ส่วนแบบใหม่นะครับเบี้ยประกันจะปรับเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 322,880 บาทครับ ในแต่ละปีนั้นจะมีผลต่างหรือการจ่ายเบี้ยเพิ่มขึ้นถึง 15,770 บาทในแบบประกันแบบใหม่เลยทีเดียวนะครับจ่าย 5 ปีรวมกันนะครับจะมีผลต่างในการจ่ายเบี้ยคือลูกค้าต้องจ่ายเพิ่มถึง 52,850 บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งผลตอบแทนตลอดสัญญาทั้งหมดเลยนะครับได้ 1,705,000 เท่ากันทั้งแบบเดิมและก็แบบเก่าแล้วก็แบบใหม่เลยนะครับดังนั้นครับแบบเก่าจะมีส่วนต่างอยู่ที่ 143,450 บาทนะครับส่วน แบบใหม่นะครับจะมีส่วนต่างอยู่ที่ 90,600 บาทซึ่ง ลูกค้าต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มถึง 52,850 บาทในแบบประกันแบบใหม่นะครับที่มีการปรับแล้ว เรามาคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ในการที่ลูกค้าได้ผลตอบแทนลดลงนะครับดังนั้นครับผลตอบแทนลูกค้าจะหายไปถึง 37% เลยถ้าลูกค้าเรามาซื้อแบบประกันแบบใหม่เห็นไหมครับนี่คือการเปรียบเทียบ ดังนั้นครับ เราไปดูแบบประกันแบบต่อมาเลยนะครับแบบต่อมาก็คือ Smart Money Plus 10/10 ครับเมื่อมีการพูดคุยถึง Smart Money Plus 10/5 ไปแล้วเราจะมาพูดคุยถึง Smart Money Plus 10/10 กันบ้างนะครับเราไปดูโครงสร้างแบบประกันกันเลยนะครับว่ามีอะไรปรับแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับอันนี้ก็ผลตอบแทนเหมือนเดิมนะครับเหมือนกันก็ 10/10 กับ 10/5 ก็ใช้ตารางเดียวกันนะครับซึ่งเราได้ดูหน้าแรกไปแล้วนะครับทีนี้ครับมาดูโครงสร้างแบบประกันกันบ้างนะครับแบบประกันแบบนี้ครับชื่อว่า Samsung Money Plus 10/10 คือแบบเดิมนะครับแบบใหม่เราจะเปลี่ยนและจะปรับเป็นชื่อ Smart Money Plus 10/10 เวอร์ชัน2020 นะครับตัวอย่างเพศชายอายุ 30 ปีนะครับเงินเอาประกันภัยอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับแบบเดิมนะครับเบี้ยประกันจะอยู่ที่ 163,160 บาทนะครับส่วนแบบใหม่นะฮะจะมีการปรับเบี้ยประกันนะครับปรับเพิ่มขึ้นเป็น 166,320 บาทครับซึ่งทั้งความคุ้มครองชีวิตแล้วก็เงินคืนระหว่างสัญญาและผลประโยชน์ตลอดสัญญานะครับทุกอย่างยังคงเท่าเดิมและก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับดังนั้นครับเพื่อให้ทุกท่านเห็นภาพแล้วก็เข้าใจและก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับเราจึงขออนุญาตเปิดตารางในการเปรียบเทียบแบบประกัน Smart Money Plus 10/10 นะครับในแบบเก่ากับเปรียบเทียบกับแบบ 10/10 ในแบบใหม่นะครับว่ามีอะไรปรับไปบ้างและได้ผลตอบแทนยังไงบ้างนะครับไปดูหน้าตารางในการเปรียบเทียบกันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับแบบนี้ครับขออนุญาตยกตัวอย่างที่เพศชายอายุ 30 ปี ทุนประกันอยู่ที่ 1 ล้านบาทเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นครับแบบประกันแบบนี้ครับเบี้ยประกันจะอยู่ที่ 163,160 บาทครับถ้าเป็นแบบใหม่นะครับลูกค้าจะต้องจ่ายเบี้ยเพิ่มเป็น 166,320 บาทครับจะมีผลต่างต่อการจ่ายเบี้ยต่อปีนะครับจะอยู่ที่ 3,160 บาทนั่นเองนะครับเบี้ยประกันภัยรวมนะครับต่างกัน 10 ปีเลยนะครับลูกค้าจะต้องจ่ายเพิ่มถ้าซื้อแบบใหม่นะครับต้องจ่ายเพิ่มถึง 31,600 บาทเลยทีเดียวนะครับซึ่งผลตอบแทนรวมได้ 1,705,000 บาทเหมือนกันทุกอย่าง นะครับดังนั้นครับแบบประกันแบบเก่าจึงมีส่วนต่างอยู่ที่ 73,400 บาทนะครับส่วนแบบใหม่นะครับมีผลต่างอยู่ที่ 41,800 บาทนั่นเองนะครับดังนั้นครับผลต่างจากส่วนต่างที่ลูกค้าจะได้ประโยชน์จากการทำประกันนะครับ จะมีส่วนต่างจากแบบเก่า แล้วก็มาซื้อแบบใหม่นะครับถ้าซื้อแบบใหม่แล้วลูกค้าจะ มีทำเงินหายไปถึง 31,600 บาทคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับนั่นหมายความว่าลูกค้าจะมีผลตอบแทนหายไปถึง 43% จากส่วนต่างของเดิมนะครับเห็นไหมครับนี่คือการปรับแล้วก็เปลี่ยนแบบประกันของเรานะครับดังนั้นครับ เพื่อ จะได้ไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูแบบประกันแบบต่อไปเลยนะครับแบบต่อไปชื่อว่า Smart Easy Saving 15/8 นะครับในเรื่องของเงื่อนไขของแบบประกันก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูหน้าโครงสร้างแบบประกันกันนะครับ แบบเดิมนะครับแบบเก่านะครับจะชื่อว่า Samsung Easy Saving 15/8 นะครับซึ่งแบบใหม่นั้นจะปรับชื่อเปลี่ยนเป็น Smart Easy Saving 15/8 ครับ ตัวอย่างของเพศชายอายุ 30 ปีนะครับแบบประกันแบบเก่าทุนประกันอยู่ที่ 1 ล้านบาทนะครับเบี้ยประกันต่อปีจะอยู่ที่ 243,410 บาทนะครับส่วนแบบใหม่นะครับมีการปรับเบี้ยเปลี่ยนเป็นนะครับ 244,220 บาทนั่นเองนะครับส่วนความคุ้มครองชีวิตนะครับแล้วก็เงินคืนและเงินครบกำหนดสัญญารวมไปถึงผลประโยชน์ตลอดสัญญานะครับยังคงเหมือนเดิมทุกอย่างครับดังนั้นครับเพื่อให้เราเข้าใจ แล้วก็เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับผมจึงจะขออนุญาตเปิดไปหน้าเปรียบเทียบแบบประกันระหว่างแบบประกันแบบเก่ากับแบบประกันแบบใหม่กันนะครับ เรามาดูครับแบบประกันแบบเก่ามาเจอกับแบบประกันแบบใหม่เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วนะครับเบี้ยประกันแบบเก่าครับอยู่ที่ 233,410 บาทครับ ส่วนเบี้ยประกันแบบใหม่นั้นนะครับจะอยู่ที่ 244,220 บาทครับ เราจะเห็นว่าส่วนต่างต่อปีนะครับจะต่างกันที่ 18,110 บาทเลยทีเดียวนะครับถ้าลูกค้าเรามาซื้อแบบประกันแบบใหม่ นะครับและตลอดสัญญานะครับก็คือลูกค้าจ่ายเบี้ย8ปีนะครับจะมีส่วนต่างถึง 86,480 บาทเลยทีเดียวนะครับถ้าลูกค้ามาซื้อแบบประกันแบบใหม่นะครับดังนั้นครับผลตอบแทนรวมลูกค้ายังคงได้ทั้งแบบเดิมแล้วก็แบบเก่าแล้วก็แบบใหม่นะครับผลตอบแทนยังเป็น 2,210,000 เหมือนเดิมในทุนประกันที่1ล้านบาทเช่นเดียวกันครับดังนั้นครับเรามาดูส่วนต่างในการทำประกันกันนะครับแบบเก่าจะได้ส่วนต่างอยู่ที่ 342,720 บาทนะครับส่วนแบบประกันแบบใหม่นั้นนะครับจะมีส่วนต่างในการทำประกันอยู่ที่ 256,240 บาทนะครับซึ่งมีผลต่างกันถึง 86,480 บาทเลยทีเดียวนะครับดังนั้นครับถ้าลูกค้ามาซื้อแบบประกันแบบใหม่นะครับทำให้ลูกค้าเสียผลประโยชน์ไปถึง 25% จากส่วนต่างในการทำประกันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปแบบประกันกันนะครับว่ามีแบบประกันแบบไหนบ้างที่มีการปรับ แล้วแบบนั้นมีการปรับในเรื่องของอะไรบ้างนะครับเรามาดูแบบประกันแบบแรกครับที่มีการปรับแล้วก็เปลี่ยนนะครับแบบที่มีการปรับก็คือแบบ Samsung Super Saving 10/6 ครับแบบประกันแบบนี้ครับมีการปรับทั้งอัตราเบี้ยประกันภัยและมีการปรับในเรื่องของผลตอบแทนและผลประโยชน์ตลอดสัญญาในกรมธรรม์นะครับและแบบต่อมาครับก็เป็นแบบ Samsung Money Plus 10/5 และ 10/10 รวมไปถึงแบบ Samsung Easy Saving 15/8 ด้วยนะครับ3แบบนี้นะครับมีการปรับเฉพาะเบี้ยประกันอย่างเดียวครับโดย3แบบนี้นะครับปรับเบี้ยเพิ่มขึ้น นะครับดังนั้นครับ ก่อนที่จะมีการปรับนะครับให้เราอยากให้ฝ่ายขายทุกท่านนะครับรีบปิดแบบประกันใน4แบบนี้นะครับเพราะภายในวันที่30เมษายนนี้นะครับเราจะไม่มีการ ยกเลิกเราจะยกเลิก4แบบประกันนี้แล้วนะครับดังนั้นครับ ให้นำส่งและอนุมัติภายในวันที่30เมษายนนี้นะครับถ้าเกินกว่ากำหนดแล้วบริษัทจะยกเลิกใบคำขอและคืนเบี้ยประกันทุกกรณีเลยนะครับ ดังนั้นครับ เห็นไหมครับว่าไทยซัมซุงประกันชีวิตนะครับแบบประกันที่เรากำลังจะมีการปรับอยู่นั้นเป็นแบบประกันที่ถือว่าเป็นแบบที่ดีมากๆเลยนะครับดังนั้นครับก็อยากให้พวกเราทุกคนในช่วงเวลาที่เหลือนี้นะครับรีบปิดกับแบบประกันแบบนี้กันให้ได้ครับเพราะแบบประกันดีๆแบบนี้นะครับอาจหาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับถ้าเราพลาดในเดือนนี้นะครับอาจจะไม่มีหรือไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหนนะครับดังนั้นครับรีบปิดก่อนจะปรับนะครับ และก็หมดหน้าที่ของผมและทีมงาน Smart Channel แล้ววันนี้ผมและทีมงาน Smart Channel ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ